ค่ะนี่นะคะ
ครับ
ลายสมัยรัชกาลที่สองเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อืมเนี่ยเหรอครับ
อย่างนี้ค่ะอย่างนี้เขาเรียกว่าลายเบญจมาศดอกเบญจมาศสมัยก่อนนี้นะคะลายลายทุกลายเนี่ยสมัยรัชกาลที่สองเนี่ย
ครับ
คือคือต้องให้นางกำนันเนี่ยปักผ้าปักผ้านะคะแล้วก็ปักลายพุ่มข้อบินปักปักลายเทพนมแล้วก็ส่งไปให้ประเทศจีนทำ
อ๋อ
ก็อย่างนี้นะคะก็คือเป็นลายวัฒนธรรมไทย
ครับผม
เออลายประเพณีสงกรานต์ลายตลาดน้ำอ่าใช่นี่ค่ะฝรั่งรู้จักหมด
อืมตลาดน้ำ ครับผม
เราต้องอนุรักษ์ลายของเรามากๆเวลาต่างชาติเข้ามาเที่ยวเนี่ยเหมือนเราไปประเทศเขาเราก็อยากไปได้ของเขากลับมาใช่ไหมคะเขามาเที่ยวเมืองไทยเขาก็อยากได้ของอะไรที่เป็นไทยๆเรากลับประเทศเขาเหมือนกันเพราะเขาบอกว่าฝีมือของของเราเนี่ยมันงามอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
มันจะมีของใช้ของอะไรค่ะอย่างนี้ค่ะนะคะอย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับผมอ๋อนี่พวกคือของเครื่องใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างเงี้ยเป็นการน้ำชาเขาเรียกการน้ำชาทรงญี่ปุ่น
ครับ
นะคะมันจะเป็นทรงซ้อนพอออกออกไปแล้วเนี่ยอันนี้มันจะเป็นถ้วยอ่าใช่ใช่คือเบญจรงค์เนี่ยอยู่ได้หลายบาทอยู่ได้หลายที่
จะเป็นถ้วยครับ ครับ
ถ้าคุณแบบบ้านไทยคุณก็มีของโบราณอยู่ถ้าคุณ modern หน่อยคุณก็มีอะไรกระจุกกระจิก
อ๋อครับครับ
ค่ะสามารถที่จะตกแต่งได้เล้ยค่ะเอาแบบทั้งเก่าทั้งใหม่นี่สามารถที่จะใช้ได้ตลอดเลย
ได ครับผม
อันนี้ใช้ได้จริงดื่มแล้วอร่อยกาแฟอร่อยขึ้น
อร่อย
<laughs> การทำเบญจรงค์เนี่ยมันก็เราก็อยู่ในชุมชนของเราแล้วใช่ไหมคะงานชิ้นหนึ่งเนี่ยมันกระจายรายได้ไปค่อนข้างที่จะจะฟ้างฝางเลยค่ะเพราะทุกคนก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องในแต่ละอันแต่ละอันนี้ด้วย
ครับ ครับ ครับผม ใช่ ในชิ้นงานใช่ไหมครับ
ในชิ้นงานแต่แต่ละชิ้นแต่ละชิ้น ถ้าอย่างฝรั่งเนี่ยเขาเขาแบบเวลาเข้ามาเนี่ยเขาเห็นในของเนี่ยเขาจะไม่เชื่อเราต้องพาไปดูวิธีการทำ
ต้องพาไปดู
ความงดงามของลวดลายและก็สีสันของเครื่องเบญจรงค์นั้นนะครับ มีที่มาได้อย่างไร เราจะไปรู้จักกับป้านิดช่างเขียนลวดลายเบญจรงค์กันครับ
และตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณป้านิดนะครับซึ่งอ่าเป็นช่างที่ชำนาญการเขียน งานลวดลายเบญจรงค์เนี่ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนอะไรครับ
ขั้นตอนแรกค่ะ ขั้นตอนเขียน แล้วก็เดี๋ยวก็ลงสีเงี้ยค่ะ
ต้องเขียนแล้วก็ลงสีก่อน
ต้องเขียนก่อนค่ะ เขียนเสร็จแล้วถึงเอาไปลงสีแบบนั้นน่ะ นั่นคือสำเร็จแล้วค่ะ
อ่าฮะ อย่างชิ้นงานแจกันอย่างเงี้ยครับใช้เวลากี่วันครับ
ค่ะ สองวันนะคะ
ฮะ
สองวันค่ะ
สองวันเองเหรอครับ
ค่ะ สองวัน
หมดทั้งใบเนี่ยนะฮะ
หมดทั้งใบนะไม่สองก็สามวันนะคะ แล้วก็ลงสีอีก
โอ
ลงสีอีกสอง้วันหรือสามวันต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งชิ้นนะคะ
ก็ประมาณห้าวัน
ห้าวัน
นี่ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย
ไม่ถึงค่ะ
โอ
ทั้งเขียนทั้งล้งพื้นทั้งอะไรนี้ด้วยค่ะ
ครับผมอยากลองทำมั่งจังเลยอะครับ
ได้ไหมคะเอาไหมคะ
เอาฮะ
เอาไหมคะ
แต่แต่แต่เป็นเป็นอันทดลองนะครับเดี๋ยวผมจะไปกลัวทำงานเสีย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เหรอครับ
ลองเขียนลองเขียนดู
อืม นี่ครับ ผลงานผม
ในช่วงหน้านะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะครับว่าบ้านดอนไก่ดีนั้น นอกจากจะมีดีที่เครื่องเบญจรงค์แล้ว ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับ